สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเข้าด้วยกันนะครับ ตรงนี้ผมตีแนวรับไว้แล้ว ทีนี้ลงไป reject ที่แนวแรงนะ ถ้าแท่งนี้จบเป็น doji ผมจะกดขึ้นที่ตรงนี้นะครับทุกคน จบเป็น doji นะครับทุกคน มาแล้วครับ กดขึ้นซื้อขึ้นแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวกราฟมัน reject ไปติดข้างล่าง ถือว่าผมได้ราคาดีครับออเดอร์นี้ เดี๋ยวออเดอร์นี้มันก็เสี่ยงนะ เพราะว่าถ้าจะเข้าจะออเดอร์จริงๆอะต้องรอให้มันลงไป reject ที่แนวก่อนนะ แต่แท่งนี้นี่ผมชิงเข้าไปก่อนไง เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ การเทรดมีแพ้มีชนะตลอดครับ ไม่ได้ชนะเสมอไปนะครับ เป็นยังไงครับออเดอร์นี้ ก็ win นะครับออเดอร์นี้